สวัสดีค่ะ อยู่กันที่ช่อง GG Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะ กิ๊กจะมาเปิดกรุกระเป๋าเครื่องสำอางนี่นะคะ เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่กิ๊กใช้เกือบทุกวันหรือว่าจะทุกวันก็ว่าได้นะคะ ไม่ว่าจะไปกองถ่ายหรือว่าวันธรรมดานะคะ ก็จะเป็นกระเป๋าประมาณนี้นะคะ มาดูกันว่าวันหนึ่งเนี่ยที่กิ๊กแต่งหน้าเนี่ยใช้อะไรบ้างก่อนที่จะแต่งหน้าทุกครั้งนะคะ ก็จะต้องบำรุงผิวหน้ากันใช่ไหมคะ มาดูกันนะคะว่ากิ๊กเนี่ยกำลังอินกับอะไรนะคะในช่วงนี้นี่เลยค่ะ Huxley นะคะ แบรนด์น้องใหม่จากเกาหลี นี่จริงๆมันมีเหมือนโทนเนอร์ด้วยแต่ว่าวันนี้กิ๊กไม่ได้ใช้นะคะ เริ่มทากันเลยค่ะ มันจะเป็นสูตร essence นะคะ ช่วยให้หน้าแบบชุ่มชื้น แล้วก็ตามด้วยครีมใช้เจ้าสองตัวนี้ไปนะคะ เราก็มาลงครีมกันแดดกันค่ะ กิ๊กใช้ของตัวนี้นะคะ Anessa ค่ะ จริงๆผู้หญิงทุกคนเนี่ยควรทาครีมกันแดดทุกวันนะคะ เพราะว่าแดดเมืองไทยเนี่ยมันร้อนมาก True Match นะคะ ตัวนี้นะคะเห็นไหมนี่นะคะกิ๊กใช้เป็น เอ็น สอง เอ็น สอง นะคะ แต่ว่าบีบแค่นิดเดียว เพราะว่าวันนี้แบบวันธรรมดาเนาะไม่ได้ไปทำงานไม่ได้ไปอะไรก็นิดเดียวพอค่ะ คือจะทำคือจะแบบแต่งให้ดูแบบปกปิดก็ใส่เยอะ จะแบบทำให้ดูแบบใสๆก็ใส่น้อย ซึ่งมันมันโอเคมากสำหรับกิ๊กนะคะ เพราะว่ากิ๊กมีรอยดำรอยแดงจากสิวด้วยตอนนี้ และกิ๊กก็จะใช้คู่กับพัฟฟองน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถนัดสุดแล้ว เพราะว่าลองแปรงก็แล้ว ลองมือก็แล้วนะคะ ก็ชอบอันนี้มากที่สุด เป็นฟองน้ำ ฟองน้ำแบบนี้ <laughs> ค่ะ แล้วตามไปด้วยคอนซีลเลอร์ใต้ตานะคะ กิ๊กใช้ของ Bobbi Brown ค่ะ สองสีเลย กิ๊กใช้เป็น sand กับ beige นะคะ ผสมกันจะลงเป็น beige ไปก่อน เพราะเป็นคนแบบเห็นไหมว่าใต้ตาคล้ำ เพราะว่าเป็นภูมิแพ้นะคะ ลงเป็น beige ไปก่อน แล้วก็ตามด้วย sand แล้วก็ใช้เบอร์ sand เนี่ยค่ะ แตะรอย รอยดำรอยแดงนะคะ ที่อยู่ วันนี้กิ๊กจะใช้เป็นพัฟ cushion นะคะ พัฟ cushion ซึ่งแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน กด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 ค่ะ และหลังจากที่เราลงคอนซีลเลอร์ลงรองพื้นเรียบร้อยนะคะ เราก็จะมาลงแป้งนะคะ กิ๊กใช้เป็นตัวนี้ค่ะ Laura Mercier นะคะ เป็นแป้งฝุ่น Translucent นะคะ ใช้คู่กับแปรงพุ่มๆ แทบที่ใต้ตาก่อน เราจะลงเป็นเหมือนแบบ T-zone ช่วงที่เรามัน แค่นั้น ผู้หญิงทุกคนนะคะ ก็อยากให้มีกรอบหน้าที่ชัดใช่ไหมคะ กิ๊กใช้ตัวนี้เลยค่ะ Mac Studio Fix นะคะ สี เอ็น ซี ห้าห้า ค่ะ สีจะประมาณนี้ ใช้แป้งเหมือนกัน ปัดไปที่มือก่อน เดี๋ยวมันจะเยอะ กรอบหน้านะคะ ให้แบบว่าชัดขึ้น ลงแบบ ไม่ต้องเยอะ แต่ให้ดูหน้าเรียว อาจจะแบบตรงนี้ค่ะ เอาจริงๆว่าไม่ได้เรียนแต่งหน้าหรือไม่มีความรู้เรื่องการแต่งหน้าใดๆนะคะ แต่คือแค่แต่งหน้าตัวเองแล้วก็รู้ข้อบกพร่องของตัวเองแค่นั้นว่าควรทำตรงไหนควรอะไรยังไงนะคะ ค่ะแล้วส่วนแก้มนะคะ กิ๊กก็เวลายิ้มกิ๊กจะเป็นคนมีตรงนี้ เพราะฉะนั้นเวลาปัดกิ๊กก็จะปัดแบบใต้ตาไปเลยแบบฟึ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 บอย่างนี้ไปเลยเป็นช่วงนี้นะคะ กิ๊กใช้ของ T Concept ค่ะสี Rose Beige นะคะ ใช้แป้งพุ่มแบบนี้เหมือนกัน แตะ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 เห็นไหมคะว่ากิ๊กแบบปัดสูง เพราะว่ากิ๊กเป็นคนแบบว่ามีพวงเนี่ย เนี่ย กิ๊กก็เลยปัดสูงเพื่อไม่แบบไม่ได้ไม่ต้องไปเน้นแบบพวงแก้มตัวเองนะคะ ให้แบบว่าเป็น everyday look ค่ะ แล้วก็ไปถึงเรื่องสีตานะคะ กิ๊กใช้ palette ของ Dior Backstage นะคะ Eye Palette ตัวนี้นะคะอันนี้ กิ๊กจะใช้ เห็นไหมว่ามันหายไป ก็ใช้เป็นสีนี้ ใช้แป้งพุ่มๆเล็กหน่อย ทาทั่วเปลือกตาเลยนะคะ กิ๊กก็จะทาตาเป็นสีเดียวนะคะ แล้วก็จะใช้แป้งหัวตัด เห็นไหม แป้งหัวตัดอย่างนี้นะคะ ทา palette เดิมแต่สีเข้มตรงนี้ เพื่อที่จะวาดเป็น นี่ ดึงตาไปอย่างนี้แล้วก็จะ วาดเป็นเหมือนหางอายไลเนอร์นะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณ ต้องดึงตาไปอย่างเงี้ย ค่ะ แล้วก็ใต้ตากิ๊กนะคะ ก็จะใช้เป็นของ แม็ก ค่ะ ตัวนี้นะคะ สี Naked Lunch ใช้แป้งพุ่มเล็กลงมาหน่อย มองข้างบนนะคะ เหมือนสร้าง Jolly Eye Jolly Dolly Eye แล้วก็ลามมาแบบหัวตานิดนึง เอ่อ จุดสำคัญแล้วก็จุดที่ยากที่สุดสำหรับกิ๊กนะคะ ก็คือการเขียนคิ้วนะคะ คิ้วคือมงกุฎของใบหน้า ซึ่งมันเป็นอะไรที่กิ๊กรู้สึกว่ามันยากมากสำหรับกิ๊กนะคะ แล้วกว่าจะได้คิ้วแบบที่เราต้องการนี่ก็คือ หลายปีอยู่นะ ค่ะ วันนี้กิ๊กก็จะใช้เป็นแปรงหัวตัดเหมือนเดิมนะคะ แต่ยาวขึ้นมาหน่อยใช่ไหม แล้วก็เหมือนยังไงอะมันเป็น eyebrow ของกิโกะนะคะ ที่ไทยน่าจะไม่มี เพราะว่าตอนนั้นกิ๊กไป ต่างประเทศนะคะ แล้วก็ไปเจอสีที่ถูกใจก็เลยซื้อมานะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาล อ่อนกว่าผมนิดนึงนะคะ เริ่มจาก ท้องคิ้วนะคะ ไปจนถึงหาง นี่แล้วก็ถมไป แต่ว่าไม่ต้องแตะเยอะ ไม่ต้องแตะแบบ โหดเกิน เดี๋ยวมันจะแบบปืด นี่เริ่มค่อยๆลากเบาๆนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะโปะแบบเป็นปื้นอะบอกไม่ถูกอะต้องค่อยๆอะ ก็เลยเลือกเป็นสีฝุ่น เพราะว่า ดินสอแล้วมันรู้สึกว่ามันไม่ smooth นะคะ แล้วก็เริ่มมาข้างบน เริ่มจับกลางไปชนปลาย จับกลางไปชนปลาย แล้วก็ค่อยๆไถมาข้างหน้า นี่ ได้แล้ว เป็นเหมือนแบบมาคาร่าปะ เหมือนแปรงมาคาร่าเรียกไม่ถูกอะต้องมีแปรงอย่างนี้นะคะ เพื่อหวีซ้ำเข้าไปอีก จับขึ้น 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 สองข้างเลย เพื่อให้แบบว่าฝุ่นมันแบบ กระจายไม่เกาะกันนะคะ มาสคาร่าคิ้วของกิ๊กนะคะ จริงๆกิ๊กใช้อยู่สองแบบก็คือ Benefit กับ Etude นะคะ แล้วคืออันนี้ถูกมากอะ เป็นหลอดสีฟ้าๆ Etude นะคะ นี่มันจะเป็นสีใสๆ ปัดคิ้ว เราก็จะ ปัดขึ้น ปัดขึ้น ให้เป็นคิ้วสะดุ้งค่ะ นี่ นี่ ชอบอันนี้คือมันมันก็ตั้งอยู่ด้วยแล้วมันก็ถูกด้วย แต่ Benefit ก็ดีนะคะ กิ๊กใช้สลับกันอะ Etude บ้างแล้วก็ Benefit บ้าง ที่ชอบมีคนแบบ ถามกิ๊กเยอะมากว่า ดัดขนตายังไง ปัดขนตายังไงถึงได้ยาวขนาดนั้น จริงๆกิ๊กเป็นคนแบบมีขนตานะ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ยาวขนาดนั้น เพราะมีคนแบบเพื่อนๆที่ยาวกว่านะคะ ก็คือกิ๊กใช้ที่หนีบขนตาของชิเซโร่นะคะ คือเริ่มจากเริ่มจากอะไรดี ไม่รู้จะไม่รู้จะสอนยังไงคือ หนีบทุกวันก็ไม่เหมือนกัน คือเริ่มจากอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะอ่ะเทคนิคนะ เริ่มจาก ปลายขนตาก่อน หนีบปลาย ปลายสุดเลย หนีบ แล้วก็ค่อยมากลาง แล้วก็ค่อยเข้ามาโคน นี่ ชึ้ง แต่เรายังไม่พอใจนะคะ เราก็ซ้ำ แบบค่อยๆนะ เดี๋ยวมันจะหัก เพราะว่าเมื่อก่อนกิ๊กก็หนีบขนตาหักอยู่เหมือนกัน หักสุด หักสู้อะไรอย่างเงี้ย นี่ได้แล้ว ดูระหว่างสองข้างที่หนีบกับไม่หนีบนะคะ โอเค หนีบดีกว่าเนาะ จากที่เราเหน็บขนตาเสร็จนะคะ เราก็ปัดมาสคาร่าค่ะ ตอนนี้อินกับตัวนี้มาก มาสคาร่า Maybelline New York นะคะ New York New New York New York รุ่นนี้นะคะ นี่ มันจะเป็นผู้ใหญ่มากเลยอะดูดิ แต่ว่าชอบ แต่ว่าระวังเลยนะ ปัดจากโคน โคนแล้วก็ค่อยไล่มาปลาย โคนแล้วก็ไล่มาปลายนะคะ ปัดขนตาเวอร์ ขนตาล่างไม่ต้องเยอะ แต่ข้างบนแบบต้องเวอร์ไว้ก่อน ค่ะ แล้วเรามาเก็บรายละเอียดของใบหน้ากันนะคะ หลังจากที่เราทำเสร็จหมดทุกอย่างแล้ว ก็คือกิ๊กจะใช้ Hourglass นะคะ ที่เป็น light สีขาว ใช้แป้งแป้ง tap tap ใต้ตาหนึ่ง แล้วก็ T-zone และสุดท้ายนะคะ คือสิ่งสำคัญนะคะ อีกอย่าง <laughs> สิ่งสำคัญอีกอย่างคือปากของเรานะคะ กิ๊กทาลิปมันเรียบร้อยแล้ววันนี้กิ๊กก็อินกับ Maybelline New York อีกแล้วนะคะ แต่เป็น Liquid Matte นะคะ เบอร์สิบค่ะ คือไม่ได้พูดอีกครั้งหนึ่งคือไม่ได้ไม่ได้รีวิวอะไรนะ ไม่ได้มารีวิว แต่คือแค่มาเปิดกระเป๋าให้ดูว่า เฮ้ย เราใช้อะไรบ้าง จริงๆ มันเป็นมันเป็น Liquid Matte เนาะ เราก็จะทานิดเดียว และเมม แต่ตอนทาไปอ่ะ มันจะยังไม่แห้ง มันจะแบบสักพักหนึ่งมันจะแห้ง เราทาไปแล้วเราขออนุญาตเมมกระดาษ บาล์มนะคะ ตัวนี้สีอะไรวะ ศูนย์ศูนย์สี่นะคะ เฮ้ยมีขายที่พารากอนมั้ง กิ๊กไปได้มาที่พารากอน เข้าไทยแล้วเด้อ สีอะไรเนี่ย บีบมานิดนึง นี่นะคะ แต่กิ๊กใช้คนเดียวกิ๊กสามารถทาไปที่ปากได้เลย เอ้ยปากแตก ทาแค่ข้างในนะคะ อ๋อแล้ว อืม ไปกันใหญ่ มันอันนี้มันจะเป็นบาล์มไม่แมทเลย แต่เป็นบาล์มที่มีสี ต้องดูธรรมชาติ กิ๊กต้องซับนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้มันพืดออกมา ช่วงนี้ขออภัยนะคะที่ปากแตก finish แล้วนะ เสร็จแล้วนะเนี่ย นี่คือ everyday look ของกิ๊กนะคะ ในวันเบาๆ วันสบายๆนะคะ เดี๋ยววันหลังก็จะมาแต่งแบบจัดจ้านให้ดู หรืออะไรต่างๆนะคะ มาให้ดูนะคะ และนี่ก็คือเครื่องสำอางในกระเป๋าของกิ๊กนะคะ จริงๆมันมันมีอีก <laughs> มันมีอีกหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ แต่อันนี้คือที่ใช้ทุกวันจริงๆ ถ้าเกิดสมมติระหว่างวันอะอันเนี้ย ถ้าระหว่างวันหน้าเริ่มมันแล้ว เราก็จะต้องใช้แป้งแป้งอัดแข็งแล้ว เป็นของแม็กเหมือนกัน ต้องแบบอัดแข็ง แทบเข้าไปทีโซนเหมือนกันนะคะ แล้วถ้าเกิดอยากให้หน้าแบบ ถ้าอันนี้คือกลางวัน ถ้ากลางคืนเราก็เพิ่มแก้มด้วย Charlotte นะคะ Charlotte Cheek to Chic นะคะ สีนี้ สีนี้สีน้ำเงินแล้วก็ทาตรงนี้ เหมือนเดิมนะคะถ้าเกิดตอนกลางคืน นี่ค่ะก็ครบถ้วนแล้วนะคะเปิดกระเป๋าของกิ๊กนะคะแล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเนี่ยกิ๊กจะแต่งอะไรอีกหรือว่าไปไหนไปกินอะไรนะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ GG Channel ค่ะ บ๊ายบาย